สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาดูนะคะ ท่านเสน่ห์นะคะ จะทำการฉีดมะขามนะคะ เราไปดูนะคะว่าวันนี้เขาใช้อะไรบ้างนะคะ
ครับ วันนี้ ผมจะใช้นะครับโสมแดงนะครับ คู่กับอะมิโนเพื่อบำรุงต้นนะครับ ช่วงนี้ฝักเยอะแล้วครับ ฝาขาวเลยต้องงดใช้ก่อนครับ ใช้แต่ฝาแดงครับ เพื่อบำรุงต้น ให้ฝักใหญ่นะครับให้มีความสมบูรณ์กับต้นพืชนะครับ และก็จะบวกด้วยครับ TKO OKD สำหรับกำจัดหนอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราบอกนะครับว่าใช้ได้ผลมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ใครอยาก ทราบอยากดูนะครับ ตามมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราจะไปฉีดสวนมะขามกันนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจันทนานะคะ จะพาทุกท่านมาดูท่านเสน่ห์นะคะ ฉีด TKO นะคะ คู่กับโสมแดงนะคะ พร้อมกับอะมิโนนะคะ ค่ะ ป้องกันแมลงและหนอนนะคะป้องกันเชื้อรานะคะ ช่วยบำรุงฟื้นฟูนะคะ นี่ค่ะ ฝักใหญ่ฝักโตนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ท่านดากอนเสน่ห์ทำการฉีดอยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเองใช้เองนะคะ โสมแดงนะคะ เป็นอาหารชูกำลังสำหรับพืชนะคะ จุลินทรีย์ชีวภาพสกัด 100% นะคะ ท่านใดสนใจใช้นะคะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ หรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ โทรที่ 0966308948 นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกต้นเลยค่ะ สุดยอดไหมคะโสมแดงของเรานะคะ ฝักใหญ่ฝักโตค่ะ นี่ค่ะ ทุกต้นเลยนะคะ นู่นค่ะ ท่านดักก้อนเสน่ห์ฉีดอยู่ทางนู้นนะคะ เป็นพวงเลยค่ะนู่นค่ะ นะคะ สุดยอดเลยค่ะโสมแดงอะมิโนนะคะ ทำการฉีดค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกท่านเป็นยังไงคะ